สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้พี่พลอยจะมาทานอาหารเช้านะคะ ทานกาแฟดื่มกาแฟกับพี่พลอยนะจ๊ะเพื่อนๆนะคะ ดื่มกาแฟกับพี่พลอยนะคะเพื่อนๆ ดื่มอะไรกันหรือยัง <laughs> ตอนเช้าๆก็จะประมาณนี้เนาะพี่พลอยเนาะ มีขนมปังนะคะ ขนมปัง2แผ่น เดี๋ยวพี่พลอยจะทำไอ้นั่นน่ะ แซนด์วิชน่ะ มีกล้วยยังอยู่ <laughs> กล้วยลูกหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย ต้ม อันนี้เอาไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวก่อนดีกว่าเดี๋ยวนี้ พี่พลอยจะทานง่ายๆอ่ะ พี่พลอยจะเป็นคนที่ว่าทานง่ายๆ แล้วจะเป็นคนที่ว่าไม่ค่อยทานหวาน แต่นิดเดียวอะไรประมาณนี้ ตื่นเช้ามาพี่พลอยก็จะประมาณนี้แหละค่ะ ดื่มกาแฟ ดื่มน้ำมะนาวแก้วหนึ่งอะไรประมาณนี้ พี่พลอยนะคะ พี่พลอยก็จะทำประมาณนี้ น้ำนี่คือกาแฟ ใส่กาแฟ พี่พลอยจะมาน้ำมะนาวแก้วหนึ่ง พี่พลอยประมาณเนี้ย น้ำมะนาวอุ่นๆแก้วหนึ่ง ทุกเช้า พี่พลอยทานมะนาววันละลูกค่ะ เพื่อนๆนะคะเนี่ยประมาณนี้ แล้วกาแฟแก้วหนึ่ง พี่พลอยจะประมาณนี้เนาะ ชีวิตประจำวันของพี่พลอยคือตื่นมาก็คือประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆนะคะ คิดถึงเนาะ เพราะว่าปกติแล้วพี่พลอยก็จะนั่งไลฟ์สดบ้างอะไรบ้าง แต่พี่พลอยก็ลงคลิปทุกวันนะเพื่อนๆนะคะ พี่พลอยจะลงคลิปทุกวันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พี่พลอยนะคะ ถ้ายังไงก็ติชมได้นะคะ พี่พลอยจะได้เอามาพัฒนาช่องนะคะ เพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดว่าถ้าไม่ดียังไงก็ติชมได้นะคะ เพราะว่าพี่พลอยจะได้เอามาแบบถ้าว่าไม่ดีอันไหนไม่ดีจะได้เอามาพัฒนาอะไรประมาณนี้ อันนี้ไข่นะคะ ไข่ลูกหนึ่ง พี่พลอยได้ไข่ลูกหนึ่ง โบโลน่า พี่พลอยก็จะทำประมาณนี้แหละค่ะ เดี๋ยวพลอยจะ ต้องตัดก่อนนะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่ตัดแล้วมันก็จะ ไม่ได้พี่พลอยทำอะไรก็ตามแต่เอาสไตล์ของตัวเองนะคะพี่พลอย แล้วพี่พลอยจะทำอันที่ว่าอันไหนที่พี่พลอยทานได้แค่นั้น ถ้าพี่พลอยทานไม่ทานอะไรเนี่ยพี่พลอยจะไม่เอามาไว้ตรงส่วนนี้ เนี่ยมันก็จะได้ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆเนาะพี่พลอยทำให้ดูบ่อยๆเนาะเพราะว่าพี่พลอยก็เป็นคนที่ว่าดื่มกาแฟทุกวันเนาะ พี่พลอยก็จะทำได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆนะคะอุ้ย <coughs> เนี่ยพี่พลอย <coughs> เหมือนกับแบบแซนด์วิชสองอันเนาะ <coughs> เหมือนกับว่าพี่พลอยทานแซนด์วิชสองอัน รู้สึกว่าอากาศเปลี่ยนแดดร้อนแดดน่าดูเลยเนี่ย แล้วพอทานเสร็จ พอดื่มเสร็จอะไรเสร็จก็จะมีกล้วยลูกหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยพี่พลอยลูกหนึ่งแล้วก็ส้มประมาณเนี้ยพี่พลอย เนี่ยอันนี้คืออาหารหลักของพี่พลอยเลยตอนเช้า <laughs> กาแฟ เดี๋ยวพอเที่ยงบ่ายๆก็ หาอะไรที่ว่านึกแล้วแต่ว่าเราจะดื่มอะไรทานอะไรนะคะ เพื่อนๆนะคะ มาดื่มกับพี่พลอยนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งพี่พลอยนะคะนี่คืออาหารเช้าพี่พลอยแบบง่ายๆนะคะ ง่ายๆสไตล์พลอยนิสา <laughs> อาหารง่ายๆสไตล์พลอยนิสาไปดื่มกาแฟตอนเช้านะคะเพื่อนๆนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือเนี่ยมะนาวต้อง1แก้ว พี่พลอยจะถึงได้ว่าเป็นคนที่ว่า ไม่อ้วนไงฮะไม่เป็นว่าพี่พลอยจะเป็นคนอย่างนี้ พอดื่มกาแฟดื่มอะไรเสร็จทุกอย่างแล้วพี่พลอยก็จะออกกำลังกาย แล้วก็อาบน้ำอะไรประมาณนี้ <laughs> <laughs> เดี๋ยวก็ดื่มไปเรื่อยๆอะไรประมาณเนี้ย <laughs> เพื่อนๆวันนี้วันจันทร์เนาะ ก็บางคนก็ ไปทำงานกันนะกิจวัตรประจำวันเนาะอะไรประมาณเนี้ย ช่วงนี้พี่พลอยไม่ได้ทำอะไรแล้วก็อยู่บ้าน เดี๋ยวก็ทำนู่นทำนี่พี่พลอยเดี๋ยวก็นู่นอะล้างตู้ล้างอะไร <laughs> มีขี้ฝุ่นอะไรเงี้ยพี่พลอยก็ต้องทำ งั้นคลิปนี้แค่นี้นะคะเพื่อนๆนะคะเดี๋ยวพี่พลอยดื่มกาแฟต่อนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคิดถึงนะคะเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกระดิ่งพี่พลอยนะคะแล้วก็อันไหนที่ไม่ดีก็ทักท้วงมานะคะว่าเดี๋ยวพี่พลอยจะได้เอามาพัฒนาเนาะพัฒนาช่องนะคะ แล้วก็ พี่พลอยก็ตอนนี้ก็เปิดสร้างรายได้แล้วเนาะก็ยังไงก็อย่าลืมอย่าข้ามโฆษณานะคะพยายามดูโฆษณาให้พี่พลอยหน่อยนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวพี่พลอยก็จะกลับไปเยี่ยมเพื่อนๆนะคะเม้นใต้คลิปไว้นะคะเพื่อนๆนะคะคลิปนี้บ๊ายบาย <laughs> อย่าดื่มกาแฟต่อ